อ๋อมีลมด้วย ครับ ถึงคุณไรอันเปิดแล้วหอมเปิดอ่านแล้วหอมแล้วอ่านตาหวานด้วยนะ คลุ้งเลย
กินอะไรวะ
ตาหวานแล้ว อ๋อ
ยาวหรือสั้นนะ
อันนี้อันที่คุยกันไปเมื่อกี้กุหลาบแดงร้องด้วยกันแล้วเรียบร้อย ผิดคิวนะครับไม่เป็นไรฮะไม่โกรธกัน
แค่นั้น
อ่านหน่อย ลูกชายแห่งชาติ แม่ขอเพลงกุหลาบแดงสัญญาไว้เมืองเมืองงามทุ่งศรีกุหลาบทุ่งศรีเมืองเขาเขียนแค่ทุ่งศรีแม่ แม่อยากให้พี่หนูอ่านไม่พลาดหรอก งามทุ่งศรี
ก็เมืองมันไม่มาแม่
ร้องจบมอบทันที ห้าหมื่นตามสัญญาขอท่อนเติมด้วยนะครับกุหลาบแดง โอ้ได้นิดเดียวนะร้องด้วยกันได้ไหมร้องกันหนู เขียนว่ากุหลาบแดงกำลังอ้ากำลังบานที่อ้ายส่งมอบแด่แม่โฉมยงดำรงความรักไว้ ใครร้องได้บ้างท่อนนี้น้องอะไร แม่ร้องได้เหรอ แม่อัง
อ่ะแม่อังเรียกเรียกแม่
อังอังนี้ไม่ได้
อังนู้นไม่ได้
อังนี้น่าจะได้
อังนู้นไม่ได้อังนี้น่าจะได้
อ่ะคุณแม่
กุหลาบแดง กำลังงา กำลังบานที่อายส่ง มอบแด่แม่สมยงดำรงความรักไว้อย่าไล่ล่าปัญหาชาวบ้านเนาะค่ะ
ผมได้แค่ท่อนแรกๆกุหลาบแดง กำลังงา ได้แค่นี้
ได้แค่นี้
กำลังบานจำไม่ได้แล้วครับ ได้แค่นี้เอาแค่นี้เนาะ มา ช่วยกันช่วยกัน อ่ะทำไม่รับทำไมดีกว่า